สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้หนูได้เป็นภาพนะพี่จ๋าไม่ใช่ภาพอ่าเป็น ผ้ายันพี่รุ่นพิเศษจะบานใหญ่มากเดี๋ยวนะ จะวัดให้ดูนะหน้ากว้างนะพี่นะ วันนี้ใช้กล้องใช้ไฟเยอะมากหน้ากว้างนะพี่นะหน้ากว้างนะแป๊บนึง หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณสิบแปดนิ้วอ่ะสิบแปดนิ้วนะพี่นะส่วนสูงจ้ะ ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กว้างสิบแปดสูงยี่สิบสามกว้างสิบแปดสูงยี่สิบสามพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อเดิม เป็นผ้ายันหลวงพ่อเดิมพี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวยกให้ดูนะพี่นะ พี่เก่ามาก เก่ามากจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากนะได้มาอย่างนี้ หนูได้มาสภาพอย่างนี้จ้ะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะสนใจหรือว่าภาพไม่ชัดพี่มีตาปั๊มนะ ดูมีตาปั๊มอันนี้แม่ค้าให้ดูคร่าวๆพี่แม่ค้าให้ดูคร่าวๆนะสวยงามมากพี่สวยงามมากจ้ะขอไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ขอไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทพี่คุ้มมากคุ้มจริงๆพี่แล้วก็สวยงามมากพี่สวยจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะเขียนว่ารุ่นพิเศษนะพี่เห็นไหม เห็นไหมเขียนว่ารุ่นพิเศษพี่นะคะแล้วพี่ดูความเก่าจ้ะพี่พี่ดูความเก่าผ้ายันผืนนี้นะพี่จ๋าปลายทางหนูคิดแค่ห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีอ่ะด้านหลัง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งจ้ะ ด้านหลังนะ ด้านหลังอุ้ย ด้านหลังจ้ะพี่ ด้านหลังสภาพเป็นอย่างนี้เลยจ้ะนะ มีที่แขวนพี่จะแขวนหรือจะไปตั้งก็ได้แต่มีที่แขวนให้อันนี้มองมาได้เลยมองมาได้ปุ๊บรีบมาอัดคลิปให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชาจ้ะพี่บานนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจ้ะบานนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะ พี่จ๋าเก่ามากพี่เก่าจริงสวยจริงจ้ะพี่ภาพไม่ชัดยังไง พี่ add ไลน์นะพี่ add ไลน์เดี๋ยวให้ดูความเก่า เบอร์โทรจ้ะหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะพี่นะหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อ่าภาพไม่ชัดยังไงพี่โทรหาหนูเลยนะพี่โทรหาหนูเลยนะอ่ะให้ดูด้านหน้าอีกทีนึง ขยับกล้องแป๊บนึงจ้ะ ขยับกล้องแป๊บนึงนะ นะจ้ะ อย่างนี้เลยจ้ะ อย่างนี้เลยจ้ะคุณลูกค้าจ๋าหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะ พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะคุณลูกค้าจากคุณลูกค้าที่น่ารักนะนะคะพี่สวยงามมากเขียนว่ารุ่นพิเศษนะมีตาปั๊มหนึ่งสองสี่แปดสอง หลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองพี่มีสิงอยู่หนึ่งตัว เก่ามากพี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทพี่ พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะจริงๆ พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จริงๆ จริงๆจ้ะพี่ได้มาคู่กับ พระบูชานะ แป๊บนึงจ้ะ หนูเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง หนูได้มาคู่กับพระบูชา อ่าพี่มองไม่เห็นแน่ พี่มองไม่เห็นเดี๋ยวหนูเอารูปภาพออกก่อน ได้มาคู่กับพระบูชาพี่ขอไว้ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทพี่ พยันนะอุ๊ยนะตั้งเมื่อกี้อ่ะ อ่าที่ให้ดูหลวงพ่อเดิมอ่ะมันทำยาก หนูก็เลยทำไม่เป็น <laughs> ก็เลยเปลี่ยนมาตั้งขามามาตั้งไฟอันนี้นะพี่นะมาตั้งไฟอันนี้นะ พี่ชัดไหมจ๊ะพี่พี่ชัดไหมเดี๋ยวหนูหมุนก่อน พี่ชัดไหมจ๊ะ พี่ชัดเนาะ ถ้าไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์เลย พี่ add ไลน์ได้เลยนะ อืมมาแล้ว โอเค มาแล้วมาแล้ว สวยนะพี่นะสวยมากเลยอ่าผ้ายันน่ะ ผ้ายันน่ะสวยงามมากเลยพี่ กว่าจะได้ไลค์นะพี่เนาะ <laughs> เฮ้ย มาแล้วจ้ะนี่จ้ะพี่ เป็นพระบูชานะพี่นะหลวงพ่อเดิมพี่ หลวงพ่อเดิมเนี่ยพระบูชานี่หนูเปิดไว้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะนะคะพี่ จะเป็นแบบนี้จ้ะพี่นะคะ เก่าสวยนะพี่มีแผ่นทองนะนะคะพี่ใต้ฐานจ้ะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะนะคะพี่ เก่าสวยงามมากพี่นะคะ รายการไหนภาพเบอร์ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์หรือโทรหาหนูนะพี่นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อเดิมนะเก่ามากสวยงามมาก หนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่นะปลายทางห้าสิบบาทพี่พระบูชาหลวงพ่อเดิม ส่วนรายการนี้ เขาเรียกพระอะไรเอ่ยพระงั่งหรือพระชัยนะ เนี่ย นะคะพี่ รายการนี้แปดร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้แปดร้อยบาทจ้ะ สภาพเก่าๆนะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่นะคะ อ่าพระงั่งหรือพระชัยไม่รู้พี่แปดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ มาเป็นถุงซิปถุงผ้ามานะพี่มาเป็นถุงผ้า ไม้เขาบอกว่าทำมาจากไม้ขนุนอะไรสักอย่างพี่จำไม่ได้แล้วลืมแล้วเนี่ย เปิดมาด้านในปุ๊บเขาเรียกมีดปากกาจ้ะเป็นมีดปากกาของหลวงพ่อกวยนะซูมแป๊บหนึ่ง เป็นมีดปากกาของหลวงพ่อกวยพี่นะคะเล่มนี้แปดร้อยบาทนะพี่นะ สภาพเก่าพี่สวยงามมากพี่ดูความเก่าของเล่มมีดนะ พี่ดูความเก่านะจ๊ะพี่ดูความเก่านะคะ เก่ามากพี่นะคะ อืม จะเป็นยันหลวงพ่อกลวยนะพี่นะนะคะ แปดร้อยบาทนะพี่เล่มนี้นะนะคะพี่คุณลูกค้าปิดไปก็จะได้พร้อมถุงถุงผ้าไปอย่างนี้เลยนะนะคะ ถุงผ้าไปอย่างนี้เลยแปดร้อยบาทส่วนรายการนี้เป็นตาเป็นอ่านภาพถ่ายพ่อท่ากับสีผึ้งนะพี่นะ อันนี้หกร้อยบาทพอจ้ะ มีสีผึ้งแล้วจะเป็นภาพถ่ายพ่อทาบนะหลังภาพก็จะมีสีผึ้งกับอ่าเศษผ้าจีวรนะหกร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ ตะกรุดนะ ตะกรุดนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นของที่ใดนะหลวงพ่อท่านใดสร้างพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะความยาวของตะกรุดนะ ห้านิ้วจ้ะพี่ ความยาวของตะกรุดห้านิ้วพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นมีดจ้ะ ความยาวของมีดรวมปอกนะห้าครึ่งพี่ ห้าครึ่งนะนะคะ เปิดมาพี่จะเป็นทรงเหมือนทรงพระขันนะพี่นะเล่มเล็กอ่ะแปดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเป็นมีดพระขันนะ นะคะพี่ความยาวห้าครึ่งนะแปดร้อยบาทจ้ะปลายทางห้าสิบบาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่ เขาบอกว่าเป็นยันกอกเพชรทำมาจากหางช้างนะ แม่ค้าก็ไม่ทราบถามก็มาอีกทีหนึ่งพี่นะคะ อันนี้ก็เจ็ดร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาท ตะกรุดเขาบอกว่าเป็นปู่เอี่ยม ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะคะ แป๊บนึงนะพี่ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่ดอกนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันบาทจ้ะ พี่เก่ามากพี่ดูความเก่าแล้วก็สวยงามมากพี่นะคะมีดอกเล็กด้วยนะ ความยาวนะคะพี่ความยาวนะ สี่นิ้วจ้ะพี่นะคะ สี่นิ้วนะพี่เก่ามากพี่นะคะ เก่ามากจ้ะพี่นะคะเขาบอกว่าเป็นของปู่เอี่ยมนะคะ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่พี่จ๋าอ่าตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่ทราบพี่นะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะไม่ทราบเนื้อนะพี่แม่ค้าไม่มั่นใจนะแม่ค้าขอบคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ รายการนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันบาทจ้ะนะคะ เขาเรียกอะไรเอ่ยไม่ทราบพี่นะคะองค์ซ้อนองค์นะหลายหน้าหลายมือนะ องค์ซ้อนองค์หลายหน้าหลายมือพี่นะคะเก่ามากพี่ แล้วก็สวยงามมากพี่ดูความเก่านะพี่ดูความเก่าพี่นะคะ หนูขอไว้ที่หนึ่งพันบาทนะพี่นะนะคะ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นปากน้ำอืม ปากน้ำนี่เจ็ดร้อยบาทนะพี่พร้อมเลื่อมเก่านะพร้อมเลื่อมเก่าพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พระร่วงลางปืน พระร่วงลางปืนนี้หกร้อยบาทนะพี่นะนะคะ น่าจะเป็นเนื้อโลหะมาค่ะพี่นะคะพี่เพราะว่าหนักๆนะหกร้อยบาทจ้ะ อ่ากุมารหลวงพ่อกลวยพี่นะคะ กุมารพ่อกวยนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ กุมารพ่อกวยนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะปลายทางห้าสิบบาท ส่วนรายการนี้ไม่ทราบพี่พระเก่าไม่ทราบที่นะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะ องค์นี้ก็ไม่ทราบที่ปิดตานะนะคะ ปิดตาค่ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ พี่จ๋าหลวงพ่อทวดเนื้อเบามาก เขาเรียกเนื้อเนื้ออะไรเขาบอกหนูมานะพี่แต่หนูลืมนะเขาก็บอกหนูมาพี่แต่หนูลืมพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะ สวยงามมากพี่หกร้อยบาทนะส่วนรายการนี้ปิดตาปู่นาค ลงรักพี่นะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะพี่หกร้อยบาทนะด้านหลังมีรอยจานหกร้อยบาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบพี่เนื้อเมกสิทธิ์ ลงรักเหมือนกันมีรอยจานพี่นะคะ มีรอยจานเหมือนกันนะพี่หกร้อยบาทนะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงพี่เนื้อเมกสิทธิ์ องค์นี้ก็มีรอยจานด้านหลังพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินรูปหล่อพ่อเงินองค์นี้นะพี่นะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าถ้ารายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่ตามไม่ทันนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือแอดไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะอ่ะหลวงปู่ทิม ปิดตาปู่ทิมพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้เจ้าสัวปู่บุญ เจ้าสัวปู่บุญมีรอยจานด้านหลังพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้เป็นแหนบ ปู่ เขียนว่าหลวงพ่อจงพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้ปู่สุขวัดปากคลองจ้ะ อาปู่สุขวัดปากคลองนี้หนูขายตามสภาพนะจ๊ะเพราะว่าตัวหนูเองก็ได้มาสภาพแป๊บนึง อะไรติดเนี่ย ไม่รู้อะไรติดเนี่ยอุ้ย <laughs> ไม่รู้ค่ะแม่ค้าขูดมั่วหมดแล้วเนี่ยได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ไม่ทราบพี่เป็นทรงพระพุทธนะ นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะอาชินราช เหรียญชินราชพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปลายทางห้าสิบบาทเหรียญอ่าหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่อทาพี่ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก ห้าร้อยบาทจ้ะอารูปหล่อหลวงพ่อท่านขายก้นอุ พ่อขายก้นอุ ห้าร้อยบาทจ้ะ แป๊บนึงนะจ๊ะ ร้อนมากเลย อ่ะรายการนี้ พ่อไปวัดกำแพงพี่ ห้าร้อยบาทนะส่วนรายการนี้หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้า ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทนะ อ่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ พิมพ์สองหน้าจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่วัดบ้านแหลมหรือเปล่าไม่มั่นใจนะเป็นทรงเหมือนพระพุทธจ้ะพี่นะคะแม่ค้าไม่ทราบที่นะห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นพี่ อาจารย์ฟั่นจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะอ่าหลวงปู่ทิม องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะเจริญพรล่างนะรายการไหนภาพเบอร์ภาพไม่ชัดตามไม่ทันพี่โทรหาหนูเลยนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์รูปหล่อพ่อกวย ห้าร้อยจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะอาปิดตาเก่าอยู่ในกรอบพี่ องค์นี้หกร้อยบาทพอจ้ะ ไม่ทราบว่าปิดตาที่ใดพี่นะเริ่มพลาสติกกรอบมาอย่างนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิม มาใน ถัก มาแบบจับขอบอย่างนี้พี่มีห่วงให้ด้วยนะนะคะ คล้ายๆเหมือนหุ้มกระเช้าพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญกลมพ่อกวย หลังยันหกร้อยบาทจ้ะนะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะโอเคนะจ๊ะพี่จ๋ารายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์ตามไม่ทันพี่โทรหาหนูหรือแอดไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรบกวนคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้มีแค่นี้ค่ะสวัสดีจ้า